แม่ตัวนี้เป็นสามกุกเต็มนะครับขันโยนเพราะๆนะครับ แม่ อันนี้เป็นสามกุกลูกป่าร้อยครับขันโยนเพราะๆนะครับในวันอังคารของเราเนี่ยนะครับ แม่ แม่นะครับเสียงเพราะๆนะครับตัวนี้ นะครับเสียงเล็กสายลูกป่าร้อยนะครับ แม่ ตัวนี้เป็นสามกุกคู่อ่างนะครับสามกุกคู่อ่างป่าร้อยเสียงเพราะๆนะครับ แม่ แม่สามเต็มๆนะครับ แม่ แม่สามเต็มๆเพราะๆนะครับ